พัฒนาจิตเนี่ยมันง่ายด้วยกระบวนการบวกวิธีที่ยาวนาน สิ่งที่มันยากอ่ะมันไม่ใช่ยากว่าทำยังไง แต่มันยากตรงที่ว่าเอ๊ะเราต้องทำมันนานๆ
ต่อเนื่อง
ทำตลอดชีวิตนะครับพูดง่ายๆสรุปง่ายๆก็คือเราดูแลจิตใจเรา
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่มันไม่ดีก็พยายามจะละนะครับคนที่เปลี่ยนแปลงตนเองไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจเนี่ยสมมติว่าคิดว่าอยากจะเปลี่ยนเนี่ยในในร้อยคนเนี่ยอาจจะคิดร้อยคนเลยแต่ลงมือทำจริงๆอาจจะเหลือแค่แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำสำเร็จจริงๆอาจจะเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำใช่ครับ
เพราะว่าบางคนจะไม่ต่อเนื่องด้วย อาจจะทำแล้วเลิกกลางคัน
เพราะมันเพราะมันเหมือนกับว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันต้องทำไปตลอด
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ และตอนนี้ค่ะสำหรับช่วงรายการ บี วัน คุยกับคุณพศิน วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะกับ บี วัน Lighting แล้วก็เฮียบอยค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ ก็มาร่วมในเทปนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณพศินค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเฮียบอยค่ะ เห็นไหมคะว่าวันนี้เราอยู่กับใคร อยู่กับคุณพศินอินทรวงศ์ค่ะ ผู้ที่เป็นนักเขียนมีบทประพันธ์เยอะมากๆค่ะ หลายสิบปีแล้วรวมถึงนะคะวิทยากรที่ให้ทั้งแรงบันดาลใจ สอนการทำสมาธิวิปัสสนานะคะ ในรูปแบบของคุณพศินเองค่ะ และที่สำคัญนะคะเป็นเจ้าของร้านเชื่อมใจ กาแฟอร่อยมากๆ ใช่ไหมคะเฮียบอยคะ
ชิมแล้วอร่อยมากเลย
<laughs> แล้ววันนี้เฮียบอยของเราค่ะ ที่เป็นผู้ที่ชื่นชอบนะคะ แล้วก็รักในผลงานของคุณพศินอินทรวงศ์ค่ะ ผู้บริหารนะคะ บริษัท เอ พี Smart จำกัดแบรนด์ บี วัน Lighting ก็มาอยู่ที่นี่ด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวลูกปัดขออนุญาตทั้งสองท่านนะคะ อยากจะคุยกันง่าย ๆค่ะ เรื่องที่มันเกี่ยวเนื่องหรือว่าสอดคล้องกัน เพราะว่าปัดอยากทราบว่าในส่วนของทั้งสองท่านนะคะ พลังใจกับพลังกาย มีความสอดคล้องหรือเกี่ยวเนื่องกันยังไงบ้างคะในความรู้สึกของทั้งสองท่านเชิญคุณพศินก่อนค่ะ
มันผมว่ามันเป็นเป็นเป็นเรื่องธรรมดาครับคนเรามีจิตใจมีร่างกายสองสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนถามเราว่าแบบเครื่องยนต์มันสำคัญยังไงอะรถคันหนึ่งมันก็เป็น
ครับ
common sense ง่ายๆครับมันเป็นสิ่งที่ต้องดูแลอยู่แล้วครับมันก็คือเอ่อรักษาจิตใจเรา
ค่ะ
ครับ
ดูแลในแต่ละวันนะครับ
ค่ะ
ดูดูจิตใจเราให้มันคล้ายๆกับว่าไม่ไม่ไม่ให้มันเข้าไปอยู่ในอารมณ์ที่มันเป็นเชิงลบอะครับ
อืม
มันจริงๆมันเป็นคำถามที่คุณลูกปัดถามมันเป็นคำถามที่เล็กนิดเดียว
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าจะตอบจริงๆมันอาจจะใช้เวลา
เยอะมาก
ใช่ครับมันเยอะมากมันเหมือนเราถามว่าเอ๊ะทำยังไงประเทศไทยจะดีอ่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
อ่ามัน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 คือมันมันมันต้องใช้เวลาตอบ
อย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ <laughs> ครับ อ๋อ
เยอะครับ
เราสามารถคุยกันได้ยาวๆเลย
แต่แต่สรุปง่ายๆก็คือเราดูแลจิตใจเรา
ค่ะ
อะไรที่มันไม่ดีก็พยายามจะละนะครับซึ่งมันก็มี process มีขั้นตอนมีอะไรของมันเยอะแยะครับ
แล้วเฮียบอยล่ะคะ
อ๋อ ก็จริงๆก็ตอนนี้ก็อ่าเรื่องพลังกายเนาะก็ออกกำลังกายครับคุณประสิทธิ์นะตอนนี้ก็มีวิ่งเกือบทุกวันนะครับก็ก็เพื่อสุขภาพแล้วก็อย่างอย่างนี้พูดคือเราก็เหมือนเอาชนะใจตัวเองด้วยครับที่เราสามารถออกไปวิ่งแล้วก็
อืม
เกือบทุกวันอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดพูดถึงพลังใจเนาะ ที่ลูกปัดถามมาก็ตอนนี้ก็เหมือนอยู่ปัจจุบัน แล้วก็ทำให้ตัวเองมีสติ
ค่ะ
อ่าอะไรแบบนี้ครับก็ก็ถือว่าจิตใจมันก็สบายนะตอนนี้ครับ
มี ค่ะ ของเฮียบอยก็คือการวิ่งเหรอคะ
ครับครับมีมีวิ่งครับ
แล้วเวลาทำงานเครียดๆล่ะคะเพราะว่าเป็นผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็ส่วนมากจะไม่ค่อยไม่ค่อยเครียดมากแล้วเพราะว่าอย่างนี้พูดแหละก็คือฟังจากคุณพศินด้วยนะครับคือเราต้องอยู่กับปัจจุบันแล้วก็อะไรที่มันเชิงลบอะเราต้องพยายามมาออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
มีวิธีแนวคิดยังไงบ้าง ค่ะ
แล้วก็พยายามวางเป็นกลางๆครับแล้วก็รับรู้ว่าอารมณ์ที่เข้ามาเนี่ยให้เรารับรู้อารมณ์ว่าโกรธหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าบางทีพนักงานใช่ไหม
ค่ะ
อ่าบางทีเรามีหมดเราก็โอเคเราก็แบบเออไม่เป็นไรอะไรแบบเนี้ยครับ
ก็หาวิธีการแก้ไขในแต่ละเรื่องแล้วก็การโฟกัสปัจจุบันสำหรับปัดนะคะพลังใจกับพลังกายของปัดเนี่ยเกี่ยวเนื่องกันแน่ๆอย่างที่คุณพศินกับเฮียบอยบอกเพราะสำหรับปัดอะค่ะเวลาที่เรามีกำลังใจที่ดีหรือพลังใจที่ดีใช่ไหมคะมันออกมาจากสุขภาพหรือว่าสีหน้าแววตาเนี่ยเราจะมองเห็นเลยหรือว่าบางคนนะคะที่อาจจะมีการป่วยหรือเจ็บป่วยนะคะมากขึ้นถ้าเขาดูแลแค่ในส่วนข้างนอกมันอาจจะไม่ได้แบบเต็มที่สำหรับตัวปัดอย่างเวลาตัวปัดแบบว่าป่วยหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าปัดหันกลับมามองที่ใจตัวเองด้วยแล้วว่าวันนี้เกิดเรื่องราวอะไรในแต่ละวันแล้วปัดจะมีวิธีการเคลียร์ออกแล้วก็มองทุกสิ่งอะค่ะตามความเป็นจริงแล้วก็โฟกัสปัจจุบันเรื่องการวิตกกังวลถึงเรื่องอนาคตอะค่ะมันอาจจะไม่ได้คิดจนเราเกิดความเครียดแบบนี้ค่ะแล้วค่อยๆวางไปอยากให้คุณพศินลองบอกทุกท่านดูแบบมันมีหลายวัยมากเลยใช่ไหมคะที่ชมเพจของเราอะค่ะตั้งแต่วัยวัยรุ่นหรือวัยทำงานหรือวัยแบบเฮียบอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นวัยผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ใช่ครับใช่
ผมอยากจะเปรียบเทียบเหมือนการปลูกต้นไม้อะ
ครับ
ค่ะ
มันง่ายด้วยกระบวนการวิธีครับแต่ว่าการที่จิตใจเรามันจะมีความแข็งแกร่งแค่ไหนมันต้องเป็นสิ่งที่สะสมมาด้วยระยะเวลาที่มันยาวนานอะ
ค่ะ
อืม
มันเหมือนสมมติว่าเรารดน้ำพรวนดินเนี่ยเราอาจจะไม่เชื่อว่ามันจะเติบโตขึ้นมาได้ผลิดอกออกผลมาได้
ค่ะ
ทีนี้เราถามว่าเอ๊ะรดน้ำพรวนดินยังไงต้นไม้ถึงโตยืนนาน แล้วก็กลายเป็นอย่างรากลึกอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่มีอะไรครับ ก็คือคุณตื่นเช้าขึ้นมาทุกวันคุณรดน้ำคุณพรวนดินคุณใส่ปุ๋ยอาจจะ สามสี่เดือนครั้งหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วการชำเลืองมองจิตใจเนี่ยเราเห็นจิตที่คิดไม่ดีพยายามละ
ค่ะ
พยายามรู้อยู่กับปัจจุบันอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย มันดูเล็กๆน้อยๆมันดูไม่ค่อยให้ผลเท่าไหร่
ครับ
แต่ถ้าทำจากวันหนึ่งเป็นหนึ่งปีเป็นสิบปีเป็นยี่สิบปีเป็นสามสิบปี อันนี้เป็นเป็นต้นเหตุของการแข็งแกร่ง
ค่ะ
ในจิตใจเพราะฉะนั้นการจิต เราพัฒนาจิตเนี่ยมันง่ายด้วยกระบวนการบวกวิธีที่ยาวนาน สิ่งที่มันยากอ่ะมันไม่ใช่ยากว่าทำยังไง
ค่ะ
แต่มันยากตรงที่ว่าเอ๊ะเราต้องทำมันนานๆ
ต่อเนื่อง
ทำตลอดชีวิตนะครับพูดง่ายๆอ่ามันเป็นเรื่องแบบนั้นนะครับ
ค่ะ แต่มันเห็นผลจริงนะ แต่ทุกอย่างมันเป็นปัจจตังอะค่ะเฮียบอย มันต้องลองพิสูจน์ด้วยตัวเราแล้วลองทำ
ก็จริงๆอย่างที่ออกกำลังกายนะครับจริงๆก็ สะสมผมก็วิ่งมาเป็นสิบปีแล้วนะครับก็ก็ถือว่าเหมือนที่คุณพศินพูดแล้วคือมันต้องแบบอยากได้สุขภาพที่ดีมันต้องมีการวิ่งทุกๆวันคือการสะสมอะใช่ไหมครับคุณพ
อืม
คือ
ศินคือ
คือจริงๆในความหมายคนเนี่ยเราเราจะรู้สึกเหมือนเวลาเราจะเปลี่ยนแปลงจิตใจมันจะทำได้รวดเร็วหรือว่ามัน
ครับ ครับ
ค่ะ
มีกระบวนการเคล็ดลับอะไรไหมจริงๆมันไม่มีเคล็ดลับอะไรครับมันคล้ายๆกับว่าคุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณทำไปเรื่อยๆมันเกิดความชำนาญขึ้นไปเอง
ครับ อืมครับ
อืม
แต่แต่ว่าเวลาคำถามเราโดยเฉพาะในโลกปัจจุบันเนี่ยเราต้องการถามเพื่อให้มันมีวิธีที่มันเร็วๆซึ่งจริงๆผมจะเรียนแบบนี้คือการพัฒนาจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำง่ายแต่ช้าแน่นอน
อืม
ค่ะ
คือต้องใช้คำนี้ครับมันเหมือนสุขภาพร่างกายอ่ะ
ครับ
ค่ะ
เราดูแลเนี่ยถามว่าเราเรากินอาหารเราโตมื้อไหน มื้อไหนที่ทำให้เราโตขึ้นมา
ก็บอกไม่ได้
ครับมันเป็นเรื่องที่คุณทำด้วยวิธีง่ายๆแต่คุณต้องทำไปตลอดชีวิตมันถึงจะเห็นผลนะครับ
<laughs> ค่ะ
ฮั่นแน่ จะไปไหนอะเอาสิอ่ะไปไหนไปด้วยอ่ะไปด้วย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  บี วัน แอล อี ดี สว่างนาน ไม่กลัวดับ
ถ้าเราเข้าใจมันเราก็จะทำไปได้ต่อเนื่อง
ครับ
มันเป็นสิ่งที่ดีอะสำหรับปัดอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมคะเราทำอย่างต่อเนื่องได้อะแต่จริงค่ะอันนี้ปัดเห็นด้วยอะไรที่เราใจร้อนอะเราทำแค่ไหนล่ะเราทำแค่เจ็ดวันเหรอแล้วผลมันก็ตามนั้นแต่ถ้าเราทำต่อเนื่องไปสามเดือนห้าเดือนปีสองปีสามปีสี่ปีเราค่อยๆเปลี่ยนสำหรับตัวปัดนะคะปัดชอบดูเหมือนเปรียบเทียบกับต้นไม้อะค่ะปัดไม่ได้เห็นเขาเติบโตในทุกๆวันนะไม่ใช่วันนี้วันจันทร์วันอังคารเขาโตแล้วแต่เขาจะค่อยๆเติบโตอย่างสวยงามตามปุ๋ยหรือตามสิ่งที่เขาได้รับแสงแดดหรืออะไรแบบนี้นะคะสำหรับตัวปัดเองเฮียมีเสริมไหมคะในเรื่องนี้
จริงๆปัดก็อยากให้ปัดดูแลสุขภาพก็ลองลองค่อยๆวิ่ง
<laughs> ให้ปัดไปวิ่งใช่ไหม
เห็นบอกว่าวิ่งแบบยากมากใช่ไหม
ปัดสะดวกเต้นมากกว่าค่ะเฮีย <laughs> ได้ไหมคุณวศินออกกำลังกายหรือเปล่าคะโดยปกติ
ใช้วิธีเดิน
อื
อ๋อ
เฉยๆครับไม่ได้ผมอาจจะเรื่องออกกำลังกายจะไม่ได้
ม
ไม่ได้ทำจริงจังขนาดนั้นแต่ใช้วิธีดูแลเรื่องอาหารเรื่องเดินเรื่องอะไรก็ว่าไป
ครับ
ก็ครอบคลุมทั้งหมด
มันมันคล้ายกันตรงที่ว่าหนึ่งมันเป็นเรื่องที่ต้องสะสม
คล้ายๆกันนะครับ อ๋อครับ
อ่ามันมันไม่สามารถที่จะข้ามจาก
ครับ
สมมติว่าสุขภาพร่างกายมันไม่สามารถที่จะข้ามจากคนที่เอ่อเจ็บป่วยง่าย
ครับ
แล้วอีกวันหนึ่งดีขึ้นได้เลยมันใช้วิธีบูรณาการเรื่อยๆ
อ๋อครับ
แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสมมติว่าเราดูแลสุขภาพมาจนถึงจุดหนึ่งว่ามันดีแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วเราเลิกดูแลมันก็ค่อยๆแย่ลงไปเหมือนเดิม
อ๋อ
อืม
จิตใจมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับมันเป็นเหมือนกับคุณ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ทำแล้วดีขึ้นมานิดนึงแล้วคุณเลิกทำมันก็กลับไปเป็นแบบเดิม
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีคิดที่มันถูกต้องคือมันเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตอ่ะ
ครับ
มันเหมือนเราก็ต้องทำไปเรื่อยๆครับเหมือนการหาความรู้เราหาความรู้เราคิดว่าเรารู้แล้วพอเราไม่หาเพิ่มความรู้มันก็ตกรุ่น
ค่ะ
ครับ
กลายเป็นคนไม่รู้ใช่ครับ
อืมมันก็ไม่ปัจจุบัน
เออครับแต่แต่ในการออกกำลังกายผมว่ามันมันยากนะครับคือการเอาชนะใจตัวเองอะไรแบบเนี้ยเอ่อมันต้องมีวิธีการอะไรไหมครับที่ว่าเอาชนะตัวเองเหมือนการปฏิบัติธรรมอะผมว่าหลายๆคนก็รู้นะว่า
การชนะใจตัวเอง
อ่าการเอาชนะตัวเองหรือว่าต้องลงมือทำด้วยตัวเองอะไรแบบนี้
ผมว่า ผมว่ามันเหมือนกับว่าหนึ่งก็คือเราต้องยอมรับความจริงว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำอะไรเราจะได้ไปตามผลนั้น
ครับ ครับ
ค่ะ
ๆมันเหมือนมนุษย์เราเนี่ยเราเราต้องเล็งให้เห็นว่ามันมีประโยชน์อะไรครับ
อืม ค่ะ
ครับ
จริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่พูดง่ายครับ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าคนส่วนใหญ่ทำมันไม่ได้
ใช่ครับผมว่ายากยากครับยาก
อ่าผมผมว่าคนที่อ่าเปลี่ยนแปลงตนเองไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจเนี่ย
ค่ะ
อ่าสมมติว่าคิดว่าอยากจะเปลี่ยนเนี่ยในในร้อยคนเนี่ยอาจจะคิดร้อยคนเลย
ครับ ครับ ครับ
อืม
แต่ลงมือทำจริงๆอาจจะเหลือแค่แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ้อ
ทำสำเร็จจริงๆอาจจะเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำใช่ครับ
เพราะว่าบางคนจะไม่ต่อเนื่องด้วย อาจจะทำแล้ว
ครับ
เพราะมันเพราะมันเหมือนกับว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันต้องทำไปตลอด
เลิกกลางคัน
ครับ
ดูแลสุขภาพกายดูแลสุขภาพใจ
ค่ะ
หาความรู้หรือเรื่องความสัมพันธ์
ครับ
ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะแบบเสาร์อาทิตย์เอ่อวันเกิดให้ของขวัญแล้วมันก็จบมันเป็นเรื่องที่ต้องทำไปเรื่อยๆครับ
ครับ
แล้วโดยส่วนใหญ่แล้วการทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเวลาเราทำอะไรที่มันไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายสุขภาพใจเรื่องมิตรภาพอย่างเงี้ยเรามักจะคิดว่ามันไม่เป็นไร
ค่ะ
ครับ
แต่พอมันรวมมันเยอะๆเยอะๆมันกลายเป็นภาพรวม
อืม
ครับ
พอเป็นภาพรวมพอมันเป็นปัญหาใหญ่พอเราจะแก้เรารู้สึกว่ามันไม่มีพลังพอที่จะแก้
เพราะมันมันยากจะรู้สึกว่ามันยาก
อ่าครับเพราะมันเพราะมันเยอะไปแล้วมันเป็นเยอะมันสูญเสียเยอะ
ค่ะ เขาเรียกว่ามันสะสมมา
ครับ
สะสมมานาน
เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเราทำเนี่ยเราต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกคนเนี่ยจะมีต้นทุนเดิมสุขภาพกายเดิมของคุณ
ค่ะ
สุขภาพใจเดิมของคุณความรู้เดิมของคุณเศรษฐกิจเดิมของคุณความสัมพันธ์เดิม แล้วก็บางทีทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีเนี่ยบางทีบางเรื่องมันติดลบ เพราะฉะนั้นเราทำแรกๆมันจะไม่เห็นอะไรครับ
อืม ค่ะ
มันเหมือนเราเป็นหนี้เยอะอะแล้วอยู่ดีๆเราเพิ่งมารู้จักทำมาหากินอย่างเงี้ยแต่
ครับ อ๋อครับ
แล้วเราก็อยากรวยเลย
หนี้ อ่าแต่หนี้เก่ามันก็ต้องใช้อยู่เพราะฉะนั้นมันจะ
อ๋อ
ค่ะ
มีคนจำนวนมากที่ปัญหามันคาอยู่
อ๋อครับ
แล้วเขาทำสิ่งดีๆมานิดเดียวแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งดีๆนั้นมันไม่ค่อยมีผล
มันยาก ครับ
อืม
พอไม่ค่อยมีผลมันก็เลิกทำพอมันเลิกทำมันก็ไปสะสมในด้านที่มันไม่ดี
ครับ
มันก็จะเป็นวงจรอยู่อย่างนี้ครับส่วนใหญ่
เพราะมันถูกดึงดูดมากกว่าใช่บัตรเชื่อแต่ถ้าเราไม่เริ่มอะค่ะมันไม่มีทางอยู่แล้วที่จะเป็นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เราต้องการในทางที่ดีเพราะว่าถ้าเรามัวแต่แบบคิดแต่ว่ามันไม่ดีทำยังไงมันก็ไม่ดีขึ้นอะไอ้แบบเนี้ยคือเราอาจจะต้องค่อยๆวางลงถูกไหมคะ อะไรที่ฉันยังทำไม่ได้ก็ไม่ได้แปลว่า ต่อไปฉันจะทำไม่ได้ ปัดก็เลยใช้หลักการนี้ในการฝึกแล้วก็พัฒนาตนเองมาเรื่อยๆค่ะก็ได้ผลดีแต่ว่าเห็นด้วยคุณพศินมากๆเพราะตัวเองลองกับตัวเองมาหลายปีแล้วไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามในการพัฒนาตนเองทุกด้านนะคะการต่อเนื่องและมีพละกำลังใจมีความมุ่งมั่นมุมานะมันจะทำให้เราทำทุกอย่างได้จริงๆ
รู้จักคุณประสิทธิ์รายการเจาะใจเนาะของคุณสัญญานะครับก็ก็เออฟังแล้วก็ เข้าใจง่ายก็เลยแบบว่าอยากแบ่งปันกับกับ ตัวแทนจำหน่ายหรือไม่ก็ผู้คนทั่วไปในแบบนี้ซึ่งก็เลยให้คุณให้น้องปัดติดต่อคุณประสิทธิ์มาเขียนเขียนต่อก่อนเขียนก่อนเนาะ
ใช่ค่ะเขียนก่อนเป็นบทความ
อ่ามาเขียนแล้วก็คนไม่ค่อยอ่านก็เลยแบบว่าให้เป็นภาพแล้วก็เสียงดีกว่าอะไรแบบนี้
คนก็ชื่นชอบมากๆนะคะหลายๆท่านก็ติดตามอย่างต่อเนื่องดีใจมากๆทำไมคุณวศินถึงรับงานกับบีวันนะคะเฮียก็อยากรู้เหมือนกันตอนแรก
ผมเป็นคนชอบเขียนอยู่แล้วครับก็คือเขียนเป็นปกติอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วทีนี้ก็เห็นว่าทาง บี วัน ทำรู้สึกตอนแรกจะเป็นคล้ายๆกับเป็นออนไลน์
ใช่
อ๋อใช่ครับ
เป็นบทความออนไลน์ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออ
ใช่ครับ
มันก็เป็นโอกาสที่จะได้เขียน
ครับ
อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาครับ อืม
แล้วก็ดีมากๆด้วย <laughs> บทความคุณวศินทุกอันอ่านหมดค่ะเฮียบอยอ่านซ้ำไปซ้ำมาตลอดค่ะ <laughs> แล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสดีใช่ไหมคะที่เราได้มาเยี่ยมคุณพศินค่ะที่บ้านเชื่อมใจ ปัดขอถามอีกนิดนึงได้ไหมคะบ้านเชื่อมใจนี้คือกำเนิดเริ่มต้นมายังไงอะคะถึงได้มาเป็นบ้านเชื่อมใจในวันนี้อะค่ะ
เพราะมันเป็นที่แบบพบปะกัน ของเพื่อนๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เป็นผู้อ่านบ้าง
ครับ
เป็นคนที่เคยมาฟังบรรยายบ้าง
ค่ะ
เวลาเขามาหาก็จะมาหาที่นี่ครับแล้วก็
อืม
เชื่อมใจก็คือเราทำขนมด้วยมันก็เหมือนกับว่าคำว่าเชื่อมกับขนมมัน
อ๋อครับ อืม
มันเข้ากันดี
อร่อยครับอร่อยครับชิมแล้ว
และอีกอันนึงก็เหมือนกับว่าคนมา
อร่อยมากค่ะ
มาพักใจมานั่งอ่านหนังสือมานั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เพราะที่นี่ก็จะมีหนังสือค่อนข้างเยอะ
อ๋
อ๋อ
อ่า ก็เลยเป็นที่มาว่าเออตั้งชื่อว่าเชื่อมใจ
อ
บ้านเชื่อมใจครับ
เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันครับ เอ่อ หยุดวันอังคารวันหนึ่งครับ ครับ
แล้วก็วันนี้วันจันทร์เนาะเรามาถ่ายทำตั้งแต่บรรยากาศเข้ามาเฮียบอยชอบไหมอะเฮียบอกอยากมามานั่งอยู่อีก
ชอบบรรยากาศดีมากแล้วก็แบบเหมือนบ้านชื่นใจเลยนะครับคือมา
อืม
เนี่ยกาแฟแล้วก็อะไรก็อร่อยนะครับขนมอ่าขนมขนมเค้กก็อร่อยนะครับ
แล้วก็จริงๆเราก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะคุณพศินบอกว่าโดยปกติแล้วจะไม่ค่อยรับถ่ายรายการหรืออะไรแต่วันนี้พวกเรามาเยี่ยมชาววีวันก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่ากว่าจะได้เจอกันใช่ไหมคะด้วยสถานการณ์ต่างๆก็ถือว่าวันนี้เป็นเรื่องงามยามดีมากๆเลยค่ะมีอะไรอยากจะฝากไว้กับชาวแฟนเพจ
ใช่ครับ
บี วัน บ้างไหมคะคุณพศิน
ก็เอ่อติดตามคลิปสั้นๆนะครับ ก็ มีให้ตลอดประมาณสักเดือนหนึ่งสักสองคลิปนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าใครสนใจก็ตามเข้าไปดูในเพจได้ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้ขอบคุณคุณพศินอินทรวงศ์นะคะแล้วก็ขอบคุณเฮียบอยคุณอภิชาติอ่อนน้อมเป็นอย่างสูงนะคะที่มาร่วมถ่ายรายการวันนี้เทปพิเศษของเราค่ะ บี วัน คุยกับคุณพศินณบ้านเชื่อมใจค่ะยังไงก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจมีพลังใจและพลังกายที่แข็งแกร่งค่ะขอบคุณมากๆฝากติดตามทุกกิจกรรมของ บี วัน Lighting ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ